ลงแล้วลงแล้วไปลุยรอบสองเขารถนะ
เซิร์ฟอะไรอ่ะ
มึงพูดคำว่าครับไม่เป็นเหรอพูดกับผู้ใหญ่มีหางเสียงอะ
ดิดตรงไหนอะให้มันไปเกิดตีนเขาอะ
ดิตู้พี่ก๊อฟมาก็ได้
มีแน่นอนละ
อ้าวสรุปยังไงให้ดิดตู้พี่ก๊อฟหรือให้มันดิดไอ้นี่เขาบัก
ดิตู้พี่ก๊อฟมาเลย
ดิส
เร็วๆ
ลองผมหน่อยผมก็จะไปดีตู้พี่กอบ
ไปดิสตู้พี่เอ้ย
ไอ้เหี้ย วิ่งมาจะถึงไอ้นี่อยู่แล้วเขาบัก
ก็ไปดิสไอ้นี่ไงก็ร้อยห้าไม่ใช่เหรอแล้วตกลงสไนมันอยู่เขาไหน
เขาบัก ไปดิสใครไปดิสเขาบักก็ดิสเลยให้มันไปเกิดตีนเขาคนที่บอกที่ผมบอกให้มาดิสตู้พี่ก๊อฟคือมันจะมาเกิดใกล้ผมไง
สไน อ๋อ
ลานกว้างมันมีอีก มันดันมันดันดันไปหากันเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยมันยิงกันเนี่ย
ไปดิสตีนเขาเลยเอาชาร์จสไนก่อน
เออแค่นั้นแหละ
ยังไงกันแน่
กูจะเอาสไนลงด้วย
ถ้าพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟมาตู้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟก็ได้ยิงอ่ะ แค่นั้นแหละ
ระวังระวังหินผมมีตัวนึงหินผมมีตัวนึง
หินสองมันหินสองข้างโกดังโดดย่องย่องอยู่เนี่ย
โอ้ยมันไม่แตกว่ะ มันเก็บของผมอยู่แล้วโหแล้ววิ่งขึ้นไปทำไมนู้น พี่ระวังไกลจุง
ตายสอง ตายสอง
จุด
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้มาเกิดมาเกิดเขามาเกิดเขาพี่ก๊อฟดิมาเกิดเขาพี่ก๊อฟหน่อย มาเกิดตู้พี่
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวผมเกิดไปด้วย
ก๊อฟหน่อย
โอเคโอเคพี่เกิดก่อนพี่
ผมเกิดเขา
มาเกิดตู้พี่ก๊อฟหน่อยเร็ว
ได้ได้
โดนชาร์จหรือว่าไง
อืมมาชาร์จผมสามตัวผมยิงแตกไปสอง
เออเดี๋ยวผมไปจัด
เขาพี่เลยนะลงไปได้เลยนะ
อืม แต่ผมอยู่ตรงข้างโกดังนะ ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
โอ้เก่งว่ะ
บาสเกิดแล้ววิ่งไปหินนี้เลยนะ
เห็นไหนเห็นเนี้ย
เออ
เห็นที่เรายืนเนี่ยเหรอ
เออในหินยาวหินไอ้น่ะใต้ตู้เซฟเรา
อ๋อเออ
เออเกิดไปแล้ววิ่งซัดไอ้นี่กันเลย
โอ้ยแม็กกูจะหมดแล้วกูยิงแตกไปสี่ตัวแล้วเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
ตัวเต็มทั้งนั้นเลย
ยังไม่เห็นมีแม้กับตัวเต็มของ
ตายอีกหนึ่งแม็กหมดแม็กหมดเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยเร็วแม็กหมดกูดิดแล้วไอ้สัตว์ เย็ดแม่ยิงแตกไปหกตัวแม็กหมด
ไม่ต้องดี
ไม่ดิดพ่อมึงอะมันวิ่งมาชาร์จกูแล้วกูจะเอาอะไรไปยิงมันอะ เอาลงมาหกแม็กแม็กหมดเลย
การลงเลยวะ
เออลงเลยร้อยห้า
เดี๋ยวกูเอาคลิปให้ดูเลย